Hi
Hey, what's up? Hello.
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
กล้ามเป็นมัดเลยอ่ะ
จับได้นะครับ
เฮ้ยจริงจริงเปล่า
จับได้จับได้
เกเร
จริงจริง
นี่ของพวกนาย
ขอบคุณครับ
อเล็กมานี่
ขอบคุณครับ
อเล็กนี่มาอเล็กนิ้วอเล็กนิ้วมาเนี่ยเดินมาหาฉันนะ เอาบัตรทิ้งไว้ให้ฉันเอาบัตรวางพื้นเลยครับ
โอเควางแล้วครับ
ครับขอบคุณครับประชาชนทั้งสองอันนี้ฝั่งนี้ผมจะเสกให้เป็นของอเล็กนะอันนี้เป็นของเริ่มต้นนะครับคุณทั้งสองคนจะเห็นไหมว่าด้านขวาบนของพวกคุณมีเลข3อยู่
ครับผม
นั่นคือชีวิตนะครับ ถ้าตายครบ3ครั้งมันจะเหลือศูนย์แล้วมันจะเกิดไม่ได้แล้วก็จะออกแล้วมันก็จะเริ่มบทบาทใหม่เลยครับ ใช่แล้วเก็บของได้เลยครับอเล็กอันนี้ของคุณ
ครับขอบคุณครับ
ต่อไปมิลกี้ตรงนี้ก็หลักการครับผมแนะนำเลยนะครับ วิธีการเล่นเซิร์ฟผมง่ายมากขอให้คุณอ่าน Discord ที่ผมเขียนให้หมดครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าการหาเงินมันง่ายมากบางคนเขาเล่นแค่3ชั่วโมงก็ซื้อมอไซค์ได้แล้วครับ แล้วก็ระวังตาย ตอนเนี้ยหมอพยาบาลกำลังจะไปทำเรื่องกันก็อาจจะไม่ว่างเพราะฉะนั้นแล้วครับ คุณจะต้อง พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดเวลาที่หมอไม่อยู่นะครับโรงพยาบาลปิดเพราะว่าเขาจะไปชุบคุณไม่ได้ถ้าคุณตายโดนผีตบปุ๊บเนี่ยคุณจะโคม่านอนอยู่แล้วรอให้หมอมาชุบ เนาะแต่ถ้าไม่มีหมอตอนนั้นไม่ใช่เวลาทำการก็เรียบร้อยครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ลองใช้ชีวิตดูได้ครับ
แล้วสามารถคราฟธนูมาใช้เองได้ไหมครับแอดหรือว่า
ได้ทั้งหมดเลยครับผม
โอเคครับ
แล้วก็กฎเนี่ยกฎก็คือเป็น PVE นะครับเจอหน้ากันคุยกันยกเว้นจะมี story แล้วก็สีแดงห้ามเข้าไปแตะเลยครับแบนทันทีไม่ไต่สวน
ครับผม
ปุ๊บแบนปั๊บ ครับผมประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับทุกคน
ครับผมขอบคุณครับ
ครับมีอะไรก็ทักมาสอบถามหรือว่าถามผู้เล่นท่านอื่นได้เลยครับนิสัยดีกันมากผู้เล่นเรา
ครับผม
ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับ
ของเอาตัวรอดให้แค่เนี้ย <laughs> จักรยานคันหนึ่งเสื้อผ้าแล้วก็ขวาน เอาละ <laughs> AR4 สู่ New World <laughs> PVE เต็มตัวมีโลด้วย
โคตรคันไม้คันมือเลยล่ะ เจอผู้เล่นแล้วโคตรอยากยิง
ผมเอื้อมแล้วพี่ AR4
แล้วในเมืองนี่คือพลเมืองคืออยู่ตามไหนได้บ้างแล้วบ้านคือยังไง
ถ้าเราเป็นแบบประชาชนอย่างเงี้ยเราสามารถสร้างบ้านได้แล้วก็สามารถไปรับ quest ได้ตามเมืองพี่เห็นเลข3ด้านขวาบนผมป่ะตรงเงินน่ะ Account Balance ตรงนั้นแหละนั่นคือชีวิตของเราเว้ยตายได้3ครั้ง
แล้วคือพอตาย3ครั้งแล้วไงต่อ
<laughs> เริ่มโลใหม่สร้างใหม่ การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ น้ำตาจะไหล <laughs> Magazine เป็นของ
เอ้ยไม่ใช่ครับรางข้างๆครับแมกกาซีนของ
อ๋อถ้ารางเป็นของ1911ครับผม
สองชิ้นนี้ขายเท่าไหร่บ้างครับ
แม็กกับรางเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับขายอย่างครับ
ยังไม่ค่อยรู้ราคา
M9 เนี่ยผมตีให้เลยนะ30เงินราคากลางนะผมตีให้30เงิน
ครับผม อืมเพราะผมเหมือนเห็นมีคนซื้อขายอยู่30กว่า
ส่วนราง แล้วก็รางเนี่ยราง M1911 หายากไหมก็หายากนะ ผมไม่ค่อยรู้ราคาว่าจะตีให้เท่าไหร่แต่ถ้ามันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็สัก20เงิน25เงินประมาณนี้
อืมครับผม
ตีราคาให้มันใกล้เคียงกับ magazine ของแต่งเนี่ยตีให้ใกล้เคียง magazine มาก แต่ถ้าเป็นกล้อง holo กล้องพวกติดปืนพกเนี่ย50ไปเลยได้ เพราะเป็นอะไรที่หายากมาก
อืม
แล้วก็ ไอ้กล่องน็อตนะครับ
กล่องโบ๊ท
กล่องโบะนี่ประมาณเท่าไหร่ดี
โบ๊ทถามว่าโบ๊ทกับตะปูหายากไหมมันก็ใกล้เคียงกันผมขายอยู่ที่ตัวละ5ถ้าจะขายตัวละ5ก็ได้นะจุดแปดห้าก็90
เดี๋ยวผมเพิ่มให้อย่างละนิดละหน่อยโอเคไหมครับ แม็กนี่ผม ท่านผู้จัดการตีไว้สามผมให้สัก40โอเคไหมครับ
อืมได้ครับผม
แล้วก็ราง รางสัก30แล้วกันว่าผมก็ยังไม่มีปืนว่าจะคิดว่าจะซื้อเฉยๆครับคิดว่าจะซื้อเฉยๆคิดว่าจะซื้อปืนครับ
อ๋อได้ครับได้
ก็เลยว่า รางสัก30
โอเคราง30แม็ก40
ครับผม ราง30ให้สิส่วนโบ๊ทเดี๋ยวอาจราคาเอาราคานั้นแหละครับแต่เดี๋ยวผมถามเพื่อนก่อนว่ามันขาดไหมเพราะว่าผมสร้างบ้านกันไงครับ
อืม อ๋อได้ครับผม
คาโบเนี่ยผมมีเต็มตู้เลยนะไม่ได้ใช้เลย ปูก็มี
<laughs>
โบโบเนี่ยมันพอมีใช่ใช่ครับผู้จัดการส่งโบบ่อยเพราะว่าโบหาง่ายแต่ตะปูเนี่ยผู้จัดการ
ไม่ ก่อนก่อนหน้าเนี้ยคือมีคนเขามาแลกไง แลกเอา
อ๋อแลกตะปูผู้จัดการไปอะครับ
ใช่ใช่แลกกับปูไปตอนนี้ ถ้าเต็มที่ได้100ไม่ก็120ถ้ามีของ
นี่ไงเดี๋ยวได้ผมอีก40นะครับได้ผมอีก40
พอที่ อ่าแต่
แต่
ซื้อรถเนี่ยต้องรอต้องรอท่านผู้นำเข้ามา
ใช่ นี่ครับเงิน40ครับผม
ชนทีเหินทีจนแบบรำคาญแล้วแบบใช้รถใหญ่ก็ได้วะ แต่รถใหญ่มันทะลุผ่านเลยนะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวไม่ใช่คนตกแมปนะท่านผู้จัดการคนที่รอบแรกจำได้ไหมที่เราต้องรออะหยุดรอกันอ่ะ
มันก็เลยแบบ
ไม่ใช่คนตกแมปนะ
หยุด รอ
อ่าคือตกเหวอ่ะเขาขับรถเขาแซงไปแล้วชน
อ๋อ อันนั้น ผมโดนชนตกเหวแล้ว
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ก็แอดมินเขาดึงตัวผมมาเพราะว่าเขาไม่อยากให้เสียเวลามันเลทไม่ทัน
อืม
คุณอเล็กครับ
ครับผม
ไอ้แม็ก M9 เท่าไหร่ครับ
แม็ก M9 มีคนซื้อแล้วฮะ
อ๋อโอเค
ผมรับมาแล้วครับ
<laughs>
<laughs> โอเคโอเคไปแล้ว
รับมาแล้ว
ตอนนี้เหลือรางกับที่ซ่อมปืน
พอดีผมได้ชุดแต่งมันมาไงก็เลยเดี๋ยวมีผมมีแม็กอยู่แม็กหนึ่งแหละกะว่าจะไว้สำรองไว้เวลาออกไปข้างนอกเมื่อวานนี้ไม่กล้ายิงไม่กล้าเข้าไปข้างใกล้ๆ
อืม
<laughs> ไม่กล้าตอนผีเข้ามา
สวัสดีครับทำอะไรครับ
ส่งลวดฟ้าครับผม
วางที่โต๊ะได้เลย รบกวนช่วยพิมพ์จุดชื่อในแชทหน่อยฮะผมจะเช็คชื่อ โอเคคุณอเล็กเมอร์เซอร์ มีอย่างเดียวเหรอครับอเล็ก
ใช่ครับผม
อเล็กถอนหญ้าด้วยไหม ถอนหญ้าด้วยหรือเปล่า
ถอนหญ้า
ถอนหญ้าให้ห้าเงินใช่ถอนหญ้าแถวหนึ่งฮะได้ห้าเงิน
ถอนครับถอน
ได้วันละครั้งนะ ได้วันละครั้งถอนแถว
ครับถอน
เดี๋ยวไปถอน
เดียวแถวตรงอ่ะ ไปถอนได้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยมารับเงินครับผม
ไปถอนได้เลยใช่ไหม ครับผม
เมื่อวานผมเอาของไปส่ง เที่ยงคืน50มั้ง ยาไม่มีให้ถอนเลย
<laughs>
<laughs> เกลี้ยงหมด
ถอนหญ้า <laughs> มีอะไรให้ทำเพลินๆดี
เป็นกิจกรรมพิเศษนะ ให้ทำ
ใช่
แบบแจกเงินผู้เล่น แบบใครไม่มีของมาส่งเพิ่งมาใหม่ๆมีเงินให้เนี่ยถอนหญ้า แต่เมื่อวานหลังกิจกรรมที่ถอนยังเกลี้ยงเลยเพราะว่าคนเขาไม่ได้มาส่งของเขาเริ่มกิจกรรมตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่ง
อืม
ยาว ทีแรกกิจกรรมมันจะจบตั้งแต่ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วแต่ทีนี้เขานั่นแหละไปต่อที่เขื่อนก็เลยยาวไป
ใช่หนึ่งในนั้นก็คือผมมันที่ไม่ได้ถอน
กำหนดการที่เขื่อนวันนี้ก็เลยยกเลิก
พัดลมคอมผมวิ่งโหดมากเลย
ผมแหลกอะไอช่วงที่ไประเบิดหอสัญญาณอะ อันนั้นแบบดงซอมบี้แล้วทั้งผู้เล่นเลยบวกกันเข้าไปโอ้โห frame rate นี่หนึ่งสอง
ไม่รู้อะ ซอมบี้แม่งวิ่งวาร์ปตบข้างมั่งอะไรมั่งดีนะใส่เกราะหนาไปไม่งั้นโดนเจ็บ แล้วมีโดนลูกธนูข้างหลังยิงโดนหลังพี่ด้วยนะดีนะพี่ใส่เกราะใหญ่ไม่งั้นแม่งเจ็บ
พี่ตายรอบหนึ่งใช่ไหม พี่ตายปะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตาย
เอาแล้วกางเกงพี่หายได้ไง
เกงหายเพราะว่า
เรียบร้อยครับ
พี่ เก็บไปได้เลยครับ
อืม
ผู้จัดการงี้เวลาจะเก็บของเราต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
เช่าตู้ครับผม
อืม
ผมมีตู้ให้เช่า ตู้เนี่ยเช่าอาทิตย์ละ10 เงินนะ อาทิตย์ละ10 เงิน
ต้องสักหนึ่งตู้แล้วล่ะผมเช่าหนึ่งตู้ครับ
ดีนะ
มันได้แค่หนึ่งตู้อยู่แล้ว <laughs> ได้แค่ตู้เดียวอยู่แล้ว
ตู้ สาภาพดีมาก
นี่ครับ
ตู้สหภาพเป็นตู้อะไรที่ดีมากตำรวจไม่สามารถค้นได้
ครับ ชอบตู้ไหนก็ไปเลือกได้เลย
ใช่ไหม
ไอ้
ใช่
พี่หนุ่ม
ตรง
ใช่
ฝั่งรั้วนู้นเลยใช่ไหม
ไม่ได้ ฝั่งรั้วหลังเต็นท์หรือซ้ายมือก็ได้แต่ซ้ายมือเนี่ยผมปักชื่อป้ายไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเขตของอีกธงหนึ่ง
อ๋อ
เป็นธงของท่านผู้นำเขามารับช่วงให้ผม เนี่ยตู้ไหนว่างใส่ล็อกได้เลยเดี๋ยวผมจะปักชื่อให้
ขอตู้นี้แล้วกัน
เล็ก
เผื่ออนาคตผู้นำเขาอยากสูบบุหรี่ รับซื้อ
เผื่อเขารับเป็น quest สัปดาห์หน้าอะไรประมาณนี้
ใช่
แต่ quest ส่วนใหญ่เขาจะเก็บของพวกเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง
อืม
เกี่ยวให้ตรงกับเนื้อเรื่องเพื่อที่สหภาพเนี่ยจะได้นำไปให้ท่านผู้นำ แล้วก็ให้วิศวกรเขาประดิษฐ์ออกมา อย่างระเบิดเสือเนี่ยใช้อุปกรณ์แบบดินปืนใช้เหล็กใช้ท่ออย่างเงี้ย มันเกี่ยวกับการทำระเบิด พอครบที่ตั้งเป้าไว้เขาก็ส่ง เอาให้วิศวกรทำระเบิด มันจะของที่ส่งเนี่ยจะเป็นแบบไปตามเนื้อเรื่อง ให้มันสมบทบาท